เฮ้ยกูพูดอะไรวะ
ถ่ายแล้วครับเริ่มถ่ายแล้ว คุณโอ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 เปิดรายการหน่อยครับคุณโอ
ครับ
แค่นี้ครับไป
พบกับเรารายการแม่บ้าน
ไปเลยครับไป
เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย
คุณโอจับกล้องให้หน่อยครับ
แต่ไรเฮาก็ไปต้น
ใส่รองเท้าแป๊บนึง
โอ้ย อ๋อไอรอนแมน ครับผม
คุณถ่ายไปเลยครับ
ทางขึ้นทางลับ
โค้ง
แล้วผู้หญิงเข้าไปเลย
ผู้หญิงมาแล้วเหรอ
สองคนเลย ผู้สอนสองคนเลยมึงถึงจะเข้าใจ
มีผู้หญิงเข้ามา แต่เพื่อนผู้หญิงมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
อ่า
นั่งอยู่ทำไม
ก็เรียนกับผู้หญิง
ไม่ใช่คุณขี้พึ่งนะคุณหญิง
โอเค
เอาจริงๆนะผมขอเตือน
เฮ้ยคุณขี้พึ่ง
คุณขี้ คุณขี้เตือนอะไรนะ
ได้บอกผู้หญิงว่าเธอบอกว่าผู้หญิง
อ๋อ คุณขี้พึ่งนะไม่ใช่คุณขี้
คุณขี้พึ่ง
เนี่ยเขาบอกคุณขี้พึ่ง
ไม่ใช่คุณขี้พึ่งถ่ายไปเลย
คุณขี้
โอ้นี่ไม่เป็นตากล้อง
รับถ่าย รับถ่าย
อุ้ยเจอสาวครับคุณโอ โอ้ดูได้เลย
โอ้ แอบถ่าย
เขาผู้เดียวว่าให้ขอความ
คุณไม่พูดอะไร
แอบถ่าย
ไม่คุณถ่ายเลยครับคุณ
แอบถ่าย ว้าว
มาครับ
แอบถ่าย
มึงไม่ตัวละเอียด
แอบถ่าย
เด็กใจตอนไหน
นะครับคุณเวชสาธิตการอ่านโจทย์บนกระดานนะครับผม
ผมจะสอนให้คุณฟังให้คุณฟังให้คุณฟังเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เพราะอ่านมากดีโกรธมิติ
ใช่พิเศษนะครับ
หรืออ่ะ
พิเศษครับ
พิเศษแล้ว
เวทลากเวทลาก ลากเพื่อนลากเวทต้องลากกูเป็นโต๊ะกล้อง
ไป
มึงต้องลากไป ลากไป อ๋อบรรยากาศทั่วห้อง โอ้ ต้อง
และดูวิธีการทำเอฟเฟกต์มันครับ ปึ๊บ
มือกล้องมาแล้วมือกล้อง
มือกล้อง เรามีเครื่องมือเพียบพร้อมครับ
นี่ครับสุดยอดมากเลย
ป้าไร้สาระพอแล้ว
กล้อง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 จำเต็ม ก็มาหา